เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาที่รักทุกคนค่ะ เพื่อนๆรวมถึงอาจารย์คะ ทุกวันนี้เวลาเราเดินทางไปไหน เรามักจะเดินทางโดยใช้รถสาธารณะ เช่นรถไฟหรือรถเมล์ค่ะ บางคนนั่งทุกวันเลยนะคะ แต่กลับไม่รู้ว่ารถไฟถือกำเนิดขึ้นมาอย่างไร วันนี้ฉันผู้มีความสนใจและชอบนั่งรถไฟฟ้ามาตั้งแต่เด็กๆ จึงมีความต้องการจะนำเสนอเรื่องรถไฟให้รู้จักกันโดยคร่าวๆนะคะ
เพื่อให้ทุกคนรู้จักรถไฟกันดีมากขึ้นนะคะ วันนี้ฉันจะนำเสนอเรื่องรถไฟจากสารานุกรมไทยเล่มที่ 7 ในโลกนี้ยังไม่มีใครคิดจะสร้างรถไฟจนกระทั่งในปี พ.ศ. 2320 รถไฟถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศอังกฤษโดยใช้รถม้าจูง และนำมาใช้ในกิจการเหมืองถ่านแร่หินโดยริชาร์ด เทวิส คนแรกเป็นชาวอังกฤษนะคะ ที่ประดิษฐ์รถจักรไอน้ำที่สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก แต่ไม่สามารถขับเคลื่อนบนรางได้ เนื่องจากมีน้ำหนักมากจนเกินไปรางจึงรับไม่ไหวค่ะ ซึ่งรูปนี้เป็นรูปประกอบที่ทำให้ทุกคนนึกถึงรถไฟโบราณได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ซึ่งกว่าจะมีรถไฟที่ขับเคลื่อนได้ลื่นไหลเหมือนทุกวันนี้ ได้มีการสร้างรถไฟอีกหลายต่อหลายครั้ง รวมถึงการยกเลิกใช้ในบางช่วง และกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งค่ะ จนถือได้ว่าเป็นวิวัฒนาการของรถไฟเลยทีเดียว คนต่อมาที่มีการสร้างรถไฟคือวิลเลียม เฮดลีย์ ชาวอังกฤษในปี พ.ศ. 2356 ได้ประดิษฐ์รถจักรชนิดใหม่ขึ้น โดยอาศัยความฝืดระหว่างล้อกับรางเหล็กแต่อย่างเดียว โดยไม่ใช้รางแบบมีฟันเฟือง และนำมาใช้ลากจูงรถบรรทุกถ่านหินระหว่างเหมืองถ่านหินดีแลมกับท่าเรือเลงมินตันออนไทน์ระยะทางประมาณ 5 ไมล์ ซึ่งในสมัยก่อนรถไฟในไว้ใช้ขนของในระยะทางสั้นมากกว่าขนคนค่ะ หลังจากนั้นไม่นานได้มีคนสร้างรถไฟเพิ่มขึ้นคือยอร์ช สตีเฟนสัน ได้สร้างรถไฟชื่อร็อกเก็ตในปี พ.ศ. 2356 และปีต่อมายอร์ช สตีเฟนสันได้กลายเป็นผู้นำเกี่ยวกับรางรถไฟและรางรถจักร ได้สร้างรถจักรคันแรกชื่อบุชเชอร์สำเร็จ และนำมาใช้ที่เหมืองถ่านหินคิลลิงส์เวิร์ธ และนี่เป็นรูปรถจักรไอน้ำที่ชื่อว่าร็อกเก็ตนะคะ ในปี พ.ศ. 2366 รถไฟมีวิวัฒนาการที่พัฒนามากขึ้น เพราะเหตุการณ์ที่เอ็ดเวิร์ด พีท ชาวอังกฤษได้เชิญยอร์ช สตีเฟนสันมาสร้างทางรถไฟระหว่างเมืองสต็อกลินกับเมืองดาร์ลิงตัน สร้างได้สำเร็จและทำพิธีเปิดในวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2368 นับเป็นรถไฟสาธารณะสายแรกในโลกที่ลากจูงด้วยรถจักรไอน้ำ และให้บริการรับส่งทั้งสินค้าและผู้โดยสารอีกด้วย 2 ปีแรกที่เปิดดำเนินงาน ปรากฏว่ารถจักรไอน้ำไม่มีความเหมาะสมในการใช้บริการ ยังไม่มีความแน่นอนและมีค่าใช้จ่ายที่สูงจนเกินไป เหมาะที่จะนำขนจูงแร่ธาตุที่ใช้ความเร็วต่ำมากกว่า ทั้งนี้เนื่องจากการลากและการจูงถูกจำกัด เพราะความอ่อนแอของทาง จึงต้องกลับมาใช้ม้าลากขนจูงแทนค่ะ จนกระทั่งในปี พ.ศ. 2370 ทิมอธีแฮตเวิร์ธชาวอังกฤษได้ประดิษฐ์รถจักรชื่อ Royal George ขึ้นค่ะ จึงได้เลิกการใช้เพื่อนำมาลากจูงอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ในปี พ.ศ. 2376 และรูปนี้เป็นตัวอย่างของรถไฟโบราณอีกคันค่ะ และในปี พ.ศ. 2372 บริษัทรถไฟระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ ได้จัดให้มีการประกวดการใช้รถจักรเพื่อจูงรถ ปรากฏว่ารถจักรชื่อ Rocket ของยอร์ช สตีเฟนสันได้ชนะการประกวดค่ะ รถจักรนี้ใช้ท่อไฟเล็กๆหลายท่อในการต้มน้ำแทนการต้มน้ำทั้งหม้อ ในระยะเวลาเดียวกันความสนใจในรถไฟได้แพร่กระจายไปยังถึงยุโรปและประเทศต่างๆ รวมถึงอเมริกาด้วยค่ะ ส่วนรูปที่ปรากฏขึ้นบนจอนะคะ เป็นรูปรถไฟในสมัยปัจจุบันที่ทำให้ทุกคนได้เห็นถึงความแตกต่างของรถไฟในอดีตกับปัจจุบันค่ะ ต่อมาเราจะเล่าเรื่องการนำรถไฟของต่างประเทศขึ้นมาสร้างที่ไทยนะคะ โดยรถไฟของประเทศไทยนั้นถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในรัชกาลที่ 4 โดยความสนใจของร.4 ที่ได้สนใจรถไฟจำลองที่คณะราชทูตจากสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียสมเด็จพระราชินีแห่งอังกฤษ ได้นำเครื่องราชบรรณาการเป็นรถไฟจำลองของจริงมาให้ดูค่ะ ซึ่งประกอบด้วยรถจักรไอน้ำและรถพ่วงครบขบวน สามารถแล่นบนรางด้วยพลังไอน้ำทำนองเดียวกับรถที่อยู่บนเกาะอังกฤษเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีการสร้างจริงขึ้นนะคะ จนมีการสร้างขึ้นในสมัยร.5 ค่ะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการสร้างรถไฟสายแรกขึ้นคือรถไฟสายกรุงเทพสมุทรปราการค่ะ ซึ่งรูปข้างๆเป็นรถไฟสมัยก่อนที่มีการใช้และเดินทางในรางที่ต่างๆนะคะ รถไฟสายแรกได้เปิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2434 โดยมีรัชกาลที่ 5 เสด็จพระราชดำเนินแซะดินเป็นปฐมฤกษ์กับเปิดทางรถไฟณสถานีสมุทรปราการ ณ วันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2436 โดยใช้รถจักรไอน้ำลากจูง แต่ต่อมาภายหลังเปลี่ยนเป็นใช้รถไฟฟ้าแทน ทางรถไฟสายนี้จึงได้ยุบกิจการลงไปในวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2503 ค่ะ ในการก่อตั้งกรมรถไฟเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2433 นะคะ รัชกาลที่ 5 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า จัดตั้งกรมรถไฟอยู่ในสังกัดกระทรวงโยธาธิการ โดยมีพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนนริศรานุวัติวงศ์เป็นเสนาบดี และนายเคเบตเกชาวเยอรมันเป็นเจ้ากรมรถไฟคนแรกนะคะ รัชกาลที่ 5 ได้โปรดให้มีการเปิดประมูลสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมา ในปี พ.ศ. 2434 และในปี พ.ศ. 2439 ได้ก่อสร้างสำเร็จเป็นบางส่วนพอที่จะเปิดการเดินทางรถได้ค่ะ ในรัชกาลที่ 5 จึงได้เสด็จมาพระราชดำเนินประกอบพิธีการเปิดรถไฟด้วยตัวเอง ระหว่างสถานีกรุงเทพและอยุธยาระยะทาง 71 กิโลเมตรค่ะ โดยการรถไฟได้ถือว่าวันที่ 26 มีนาคมของทุกปีตั้งแต่ปี 1439 เป็นต้นมา เป็นวันสถาปนาของรถไฟเพื่อเป็นการสะดวกแก่การก่อสร้าง รัชกาลที่ 5 ให้แยกกรมรถไฟออกเป็น 2 กรมค่ะ ได้แก่กรมรถไฟหลวงสายเหนือ กับกรมรถไฟหลวงสายใต้ค่ะ ส่วนรูปภาพด้านล่างเป็นรูปรถไฟในสมัยปัจจุบัน และมีรูปรถไฟในสมัยก่อนด้วยนะคะ ส่วนรูปภาพนี้คือรูปของรถไฟในสมัยปัจจุบันนะคะ ที่มีการพัฒนาและแตกต่างจากสมัยก่อนเป็นอย่างมากค่ะ โดยรูปที่นำมาให้ดูเป็นรูปของรถไฟของการรถไฟประเทศไทยค่ะ สุดท้ายขอขอบคุณอาจารย์และเพื่อนๆที่รับชมการนำเสนอเรื่องรถไฟของฉันเป็นครั้งนี้ การเดินทางในหลายครั้งล้วนยาวไกลแต่มันกลับใกล้ลงเพราะรถไฟรวมถึงการเดินทางที่ไม่เร่งรีบจนเกินไป เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดลองใช้รถไฟเดินทาง แล้วจะพบว่าได้มีช่วงเวลาที่ไม่เร่งรีบ มีเวลาเก็บช่วงเวลาที่ดีและความทรงจำดีๆ ได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆ คนรักและครอบครัวตลอดการเดินทางบนรถไฟ สวัสดีค่ะ